เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผม WopLastNight วันนี้เราอยู่ในเกม Nico Next Bot นะครับนี่เป็นเกมแนวแบบว่า Survival นะเกมผีเราก็ต้อง เรียบร้อยมีคนโดนโซนิกมีคนโดนโซนิกแตกไปแล้วอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ตอนนี้มีอยู่โอ้โหคนปานเลยแล้วเราลองไปดูกันดีกว่าว่าผมจะหนีได้กี่วิเฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย
Hope you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
ออกไปไม่ได้ดูเลยโอ้ยตายแล้วที่ว่า in safe what the <laughs> ตายกันหน้า safe zone คืออะไรวะมันอยู่ข้างหน้าเหรอโอ้โหนั่นน่ะมันดักหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนเออต้องหนีไปทางโน้นเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยขวามือขวามือไม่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 เอ้ยติดอะไรโอ้ยแม่งฉากแม่งมืดมองอุ้ย เอ้า โดนโซนิกหลอยอะไรเนี่ยรอดอยู่กี่วิเองวะเดี๋ยวนะนับ เฮ้ยนี่คือห้องอะไรอ่ะโอ้โอ้มันอยู่แถวนี้แน่ๆเลย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรที่ฉันเห็นอะไร เออเออเออเดี๋ยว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 หักหลบหักหลบโอ้โหเร็ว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 ยี่ห้าวิแล้วยี่ห้าวิแล้วอย่าตายอย่าตายโดดโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดได้ช่วยได้ป่ะไม่รู้เฮ้ยสามสิบกว่าวิแล้วสี่สิบยังอยู่ไม่เคยถึงหนึ่งนาทีเลยเอ้ยนั่นไงมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น เสียงอะไรวะหนีก่อนหนีก่อนถ้าเราขึ้นบันไอ้นี่ไปเรื่อยๆนี่อ้าว โอ้โห ไม่ โดดลงมาเจอพอดี เดี๋ยวอย่าติดอย่าติดอุ้ยเกือบเฮ้ยหกสิบเก้าวิแล้วอะไรอ่ะ อุ้ย ไฟดับโอ้โหไฟดับไฟดับชิบหายเลยครับไฟดับโอ้ย enable ห้า power แล้วโอ้โหไม่เห็นทางเลยอยู่ไหนวะเนี่ยผมมองไม่เห็นทางเลยอะแตกแน่ๆเลยอย่างเงี้ยโอ้ร้อยโอ้ผมอยู่เป็นร้อยวิแล้วเหรออุ้ยผมอยู่ที่หนึ่งเลยว่ะแต่น่าจะตายในอีกไม่นานนะเพราะมันมองไม่เห็นเลยเลยอ๋อกด F เปิดไฟฉายได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ๋อนี่คือ safe zone เหรอโอ้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เพลงคือแล้วมันต้องหาอะไรวะห้า power box ไอ้ห้า power นี่ป่ะอย่างไรวะโหแล้วออร่าเราแม่งยังบังเลยใช่ปะเนี่ยไม่ไม่เห็นติดอะไรเลยกดไม่เห็นได้เลยวะไม่น่าใช่มั้งเนี่ยโหร้อยเจ็ดสิบกว่าวิแล้วอยู่โคตรนานแต่ออร่ามันบังมากมองไม่เห็นเลยไหนวะกล่องอะไรอ่ะเอ้ยเสียงอะไรกล่องนี่อยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้ข้างล่างหรือเปล่าเนี่ยตกใจหมดบาร์เอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ตรงนี้ทำไมมันมีบาร์ barrier barrier อยู่ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยผมว่าน่าจะอยู่ข้างล่างแน่ๆเลยไอ้ไอ้ไฟเนี่ยเอ๊ะหรือว่ามันเป็นคนเดียววะเป็นเราคนเดียวปะที่เห็นน่ะที่เห็นเห็นเห็น เฮ้ยมันมามันมามันมาโอ้โหกูจะติดลิขสิทธิ์เพลงไหมเนี่ยเดี๋ยวเบาเสียงเส้นมองไม่เห็นวันแล้วจะลงยังไงวะเดี๋ยวหาทางลงก่อนดิโอ้นี่ไงไหนวะโอ้โหมืดมากน่าจะต้องลงไปอีกเสียงอะไรตึกตักตึกตักเฮ้ยเดี๋ยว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 คือระแวงมากเลยเสียงพวกเนี้ยอุ้ย เอ้า ใครมันพาผีมาอ้าวแบ็คเอาใครมีคนเก็บไปได้หนึ่งอันอ๋อไม่ว่ะมัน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 นี่นี่มันมันมืดหมดทุกคนเลยแล้วมองไม่รู้เรื่องเอ้ากด F ไม่ได้ด้วยมีคนแตกทำไมมีคนแตกอ่ะโอ้โหอยู่นี่ โอ้โหไม่เจออีกเรียบร้อยตายเออโอ้โหแล้วด่านด่านอย่างมืดน่าจะหาเจอไหมเนี่ยห้าอันไฟห้าอันนะอย่า ไฟห้าโอ้โหตรงนี้ก็มีเดี๋ยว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  หาโคตรมืดเลยไฟฉายยี่ห้ออะไรวะเนี่ย มันมองไม่เห็นทางเลยเดี๋ยว ไม่เอาจุกหลบหักหลบอีกตัวโอ้โห ทางขึ้นทางทางแอบอยู่ไหนวะนี่นี่นี่ไงอะไรอ่ะนึกว่าเครื่องปั่นไฟไม่ใช่เอ๊ะลิฟต์เหรอโอ้โห ไม่ไม่ไม่ ไม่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 ฉันจะไม่ยอมโดน เอ้า เออ โดนเนิร์ดเฮ้ยดันมาเจอด่านดันมาเจอจังหวะยากด้วยนะ ไฟแม่งปิดหมดเลยอย่างมืดอะ หายเรียบแต่แล้วมันอยู่แถวนี้มีคนเดินอย่างสบายใจเฉิบวันนี้ก็ไม่มีอยู่ไหนวะโอ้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 เพลงเพลงเพลงอันตรายที่สุดก็คือเพลงนะไม่ใช่ผีเฮ้ยเมื่อกี้นี่ไงอะไรอ่ะ เอ้า คืออะไรวะนี่ก็โรงจอดรถเอ่อนี่มันเป็นทางไว้แอบปะโอ้โห มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไม่ไม่คุณนึกว่าเพื่อนนึกว่าคนนี่ห้องอะไร เฮ้ยโกดาวไม่ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเมื่อไหร่มันจะมันขะเออโอ้โหสว่างก็ทีโหปวดตามากอะแบบมืดมากอันนี้ไม่ใช่เอามุมนี้ดีกว่าเนอะจะได้เห็นหมดเปิดได้ด้วยเลยเออเลอร์อยู่ไหนวะคือตอนนี้เราต้องทำอะไรเดี๋ยวโอ้โหดักดักซ้ายดักขวาอุ้ยโดนอีผีนี่จัดการเยี่ยมไปเลยห้องนี้มีอะไรปะไม่มียายาเพลงมาติดเดี๋ยว อืม พาเพื่อนมาครับพาเพื่อนมาให้ <laughs> พาเพื่อนมาให้ครับพาเพื่อนมาให้ทางเดิมนี่หว่าเราควรจะลงโอ้โห ไม่ไม่ไม่ควรแล้วไม่ควรแล้ว เฮ้ยมันมามันมามันมาตัวนึงพาเพื่อนมาให้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่โดนยังไงตืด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 อ๋อมันเข้าเข้าทางนั้นไม่ได้รู้ดูจังหวะแล้วหลบแม่ง อ๋อมันเข้าห้องห้องน้ำไม่ได้ ยังไงวะมันเอาเสียงมาจาก Garry's Mod ทั้งนั้นเลยนี่หว่าไอไอ map เนี้ยไอตอนตายนี่ก็ใช่ อย่า โอ้โหสองตัว แอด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 เต้นกันปะครับเต้นกันปะอ่าไปแล้วกูกูไปแล้วสวัสดีพาเพื่อนมาให้ก็ชิ่งหนีข้างล่างไม่เห็นมีใครเลยอืมเดินเดินอย่างเท่โอ้โหนั่นไงข้างหน้ามาแล้วอ่ะมันเลี้ยวไปแล้วคือไอ้น้ำบ้านเชงนี่มันทำอะไรได้วะกด E ค้างแล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อกินแล้ววิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่า เอาดิ ท้าทายอำนาจผีดิเออมาดิ เออหลบหลบ อ๋ออ๋อวิ่งละวิ่งไวขึ้นหรือเปล่าหรือกูคิดไปเองวะเนี่ยผีมาแล้วไปแล้วท้าทายอำนาจผีอ้าวน้ำยาหมดชิบหายแล้ววาร์ปไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเล็งแล้วมันเล็งแล้วมันเล็งแล้ว วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับแล้วก็เปิดประตูเปิดเอ้าใครล็อกมันอยู่ไหนวะโหสั่นมากข้างนอกวะมีทางอยู่ทางนี้ห้างสินค้าเหรอไม่เห็นมีอะไรเลย ห้องอะไรวะเหมือนเป็นห้อง safe เลยไอ้ห้องห้องไอ้นี่เลยนะ safety room เลยเอ้ามันโผล่อะตรงนี้เหรอเนี่ยเออรีบไปรีบไปเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แบบนี้คือเราต้องอยู่ให้ได้นานที่สุดใช่ไหมตอนนี้เราอยู่อันดับสองว่ะเป็นรองไอ้จอร์ดแค่นิดเดียวเอง อุ้ย อุ้ยสะดุ้งเลยอีเวนเอ้ยพังเข้ามาได้ยังไงเนี่ยเออเฮ้อเดี๋ยวเข้านี่แม่งไปแล้วกูไปอยู่แล้ว ยู ไอ safe zone อ๋อตรงนี้เป็น safe zone เออผมก็ไม่ได้รู้นะว่าตรงนี้เป็น safe zone เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมได้ที่หนึ่งแล้วก็อุ้ยเอ้ยผมได้ที่หนึ่งแล้วว่ะว้าว มาเราอยู่ที่หนึ่งแล้วเราก็ดองไว้อย่างนี้ดีกว่าโอเคครับ map นี้ก็มีประมาณนี้ครับวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งหนีผีสนุกสนุกนะฮะถ้าใครที่อยากเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับเจอกันใหม่นะครับ part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนะผมก็มาเล่นๆขำๆฮะคลายเครียดดี นะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย